อู้ยตัวกอ้ย
อู หลังนี่
ปาด
คักขนาดจ้ะพี่น้อง
นี่แต่กุ้งครับ อุ้ยหลังสุดท้าย
แต่ละหลังเนาะ ได้สิเป็นถ้วยพุ่นจ้ะพี่น้อง
โตนเลยครับ โตเพิ่นเริ่มใหญ่เนาะรอบนี้
จ้ะ มานจ้ะพี่น้อง
ใส่รอบใดก็มานทุกรอบเนาะ พอได้อยู่ได้กินครับ อุ้ย
อืม
เครื่องติดคือเก่าเนาะ
มานคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ
ตัวก่อน
มีแต่กุ้งเด้อนั่นจ้ะพี่น้อง ยังมาตรฐานคือเก่าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องกลับมาพบพ้อกันในตอนแลงเด้อจ้ะมื้อนี้มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าแล้วจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี กับ เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนะครับ วันนี้มาพบพ้อกันกับแลงวันที่ยี่สิบน้องสาวก้อย
จ้า
ยี่สิบมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ กสิพาพี่น้องมาใส่ตุ่มกุ้งคือเก่าครับมื้อนี้ บ่ได้ใส่ลายมือน้องสาวก้อย
จ้า
หม่องเก่าเฮาใส่ครับพี่น้องในหนองสาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ไปธุระครับก็เลยบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง
นี่แหละจ้ะพี่น้องก็ใส่ในหนองสาคือเก่า สานี่ก็เลี้ยงปลาไว้นำเนาะก็ให้หัวอาหารปลาจ้ะพี่น้อง กุ้งเพิ่นก็มากินคือกันเนาะ ก็เลยสิแพ้ไว้แน่จ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไปใส่ไว้นำกันเลยจ้ะ ก็ใส่เหยื่อหัวอาหารคือเก่าจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็สิใส่หาหลังเนาะ
หาลังซ้ำเก่าเนาะ
จ้ะ
รอบก่อนนี่ก็หาลังครับ ที่ว่ากุ้งหลายๆนี่ เพิ่นแพร่เนาะเซากอย
จ้ะ
แต่ก่อนก็บ่มีครับมีมีอยู่พี่น้องมีบ่หลาย วันนี้พอเพิ่นไปใส่มาปล่อยไว้เนาะ ไปใส่มาปล่อยไว้ ใส่ตุ่มหน่อยเนาะ
จ้ะ
ได้มาน้อยหนึ่งครับได้บ่หลายดอกพี่น้องได้ประมาณก่อยหนึ่งครับ พอก็มาปล่อยไว้บัดนี้ก็ มาเกลือหัวอาหารปลาเนาะเพราะว่าเลี้ยงปลาไว้นำครับ กุ้งเพิ่นก็ได้กินไปนำครับพี่น้อง กุ้งเพิ่นก็กินหัวอาหารนำปลานำ เพิ่นก็แพร่ไว้เนาะบัดนี้
จ้ะ
ก็มีครับพี่น้อง
ใหญ่ไว้นำเนาะเพราะว่าก็ซ้ำว่า
จำว่าเลี้ยงไว้เนาะ
จ้ะเพราะว่ากินหัวอาหารนำ
จำว่าเลี้ยงเลยแหละครับเพราะว่ามาเกลือหัวอาหารอยู่คู่มือครับ ยามเช้าก็มาเกลือยามแลงก็มาเกลือเนาะ กุ้งเพิ่นก็ได้กินหัวอาหารไปนำครับ เพิ่นก็แพร่บัดนี้
เริ่มใส่หลังแรกกันเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่แจเก่านี่เนาะ
จ้ะ
ลงแจเก่าคือเก่าครับ มามา
แห่งค่ำแห่งตะหอนเนาะ หาโมงแล้วจ้ะ
หาโมงอยู่กันยังหอนอยู่เนาะ
โอ้หอนขนาดมื้อนี้ก็หอนแห้งเนาะ แดดคักจ้ะพี่น้อง มื้อวานนี้แฮ่งตะคัก มื้อนี้พัดมาแดดช่วงค่ำๆเนาะ
ฟังเป็นสั่นเนาะ
ใส่เป็นจุดเป็นจุดไว้จ้ะพี่น้อง เริ่มใส่ยากแล้วเนาะ ฝั่งเพิ่นเริ่มสั่นจ้ะ โอ้
เล่นน้ำยามแลง
หอนอยู่ดอก ฝั่งมันสั่นเนาะ
เดี๋ยวสิมาใส่ฟังนี่คือน้ำเลิกเนาะ ใส่เก่าอยู่
หลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง รอลุ้นนำกันตอนยามมื้ออื่นพู้นล่ะจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องก็ได้เวลามายามตุ่มเฮาแล้วจ้ะ มาพบพ้อกันในตอนเช้าจ้ะมื้อนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ครับที่มาบุคคลชมทั่วโลกครับ มาพบพ้อกันเสาร์มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กสิพาพี่น้องมายามตุ่มกุ้งใส่ไว้หมู่บ้านโนนโซกอย
จ้า
มาพ้อกันมื้อนี้ก็ยามเช้าครับพี่น้องลมวีๆเนาะเช้ามื้อนี้
จ้ะ
ลมดีครับยามเช้า ก็มาลุ้นมานํกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้
ไปจ้ะพี่น้องเริ่มยามกันเลยจ้ะหลังแรกจ้ะ
อืม
อืมถือดีคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ออกดีคือเก่าครับ
หลังหนึ่งก็พอก่อยเนาะ
หลังแรกเนาะ
จ้ะ อืมตัวงามๆเลยเนาะ ลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันหลังนี้จ้ะ หอยเชอรี่เนาะ อืม ป้าดพี่น้อง แต่ละหลังเนาะ ก่อยมักใหญ่เลยจ้ะ
หลายเติบขึ้นเนาะ
จ้ะ
หลังที่สองเนาะ
จ้ะ ตัวใสๆงามๆเลยเนาะ ลุ้นกันต่อหลังหน้าเลยจ้ะพี่น้อง หลังที่สามจ้ะพี่น้อง
โอ้โห
ป๊าดหลังนี่
มีแต่ล้างคักๆต้องสปอย
เนี่ยไปมีโตกุ้งเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
แต่ละหลังจ้ะ ได้ก้อยมักใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยแต่ละลังเนาะ
จ้ะ
เบิ่งทีละพี่น้อง ขนโตนเลยครับ อู้
ตรงงามมันจ้ะพี่น้อง หลังที่สี่จ้ะ โอ้พุ่นนะ
สกอย
มีแต่กุ้งเด้อนั่นจ้ะพี่น้อง อืมมาตรฐานคือเก่าจ้ะพี่น้อง
รอบใดกับม้านคือเก่าเนาะซอกอย
จ้า
เพิ่นแพร่พันธุ์ไว้คือกันครับกุ้ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ออกหลายเนาะ
จ้ะ
แม่หนึ่งครับ ออกลูกมาหลายร้อยตัวอยู่เด้อพี่น้อง
ยังอีกหลังหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ก็ได้เครื่องถังแล้วเนาะ หนุนกันต่อจ้ะ หลังสุดท้ายแล้วจ้ะ ฟังสั้นๆจ้ะพี่น้อง เริ่มใส่ยากแล้วนะ
โอ้ยสกอ้ย
โอ หลังนี่
ปาด
คักขนาดจ้ะพี่น้อง
นี่แต่กุ้งครับ อุ้ยหลังสุดท้าย
แต่ละหลังเนาะ ได้สิเป็นถ้วยพุ่นจ้ะพี่น้อง
โตนเลยครับ หลังสุดท้าย โตเพิ่นเริ่มใหญ่เนาะรอบนี้
จ้ะ มานจ้ะพี่น้อง
ใส่รอบใดก็มานทุกรอบเนาะ พอได้อยู่ได้กินครับ อุ้ย
อืม
เครื่องตีคือเก่าเนาะ
มานคือเก่าจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปของเฮาแล้วจ้ะ มาสรุปผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานครับวันนี้มาเบิ่งผลงานที่ใดกันครับ เป็นกุ้งอันนี้เนาะ
จ้ะ
กุ้งฝอยตัวใสเลยครับพี่น้อง
ตัวงามๆเลยเนาะ
อันนี้เป็นกุ้งโง่มเนาะ
จ้ะ
ที่บ่าวนัดไปใส่มาแต่เทิงเขาพี่น้อง
เปลี่ยนสีแล้วเนาะ
ก็มาปล่อยเนาะ เป็นเปลี่ยนสีแล้วครับ กลายเป็นสีเอ็นขาวๆใสๆแล้วเนาะ
ขึ้นอยู่กับน้ำเนาะ
ขึ้นอยู่กับน้ำครับน้ำสีใดเป็นกับสีนั้นเนาะ
จ้ะ
นี่น้ำหนองสาเพิ่นขุ่นๆครับเพิ่นก็เลยออกเป็น ตัวสีแนวนี้เนาะ
จ้ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมาใส่ตุ่มกุ้งมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวกอยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปครับ สำหรับช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเนาะสาวกอย
จ้า
อาจสิได้ลงมื้อเว้นมื้อสองมื้อลงเทื่อครับเพราะว่าก็ เก็บบักม่วงไว้นำครับพี่น้องบักม่วงก็เริ่มสุกไปหลายแล้วครับ สิได้หยุดเก็บบักม่วงไปนำครับ มื้อใดว่างก็จะค่อยสิได้หาคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาใส่ตุ่มกุ้งครับพี่น้องมาใส่หนองสาหม้องเก่าคือเก่าครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ก็ไว้สรุปกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยขอตัวลากลับบ้านครับพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ชื่นชอบมาคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้ะสวัสดีจ้า